ไม่ครับ ทำไงวะ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านโดรน ชื่อ น้องกันเชลัด กรอบถูกไหมเนี่ย
ใครเฮ้ยวะ1.5V นะพี่
บวกลบถูกเปล่า
ระดับหนู
สุดยอด
ผิด
เนี่ยมันจะมี น็อต อยู่ถุงเนี่ยมันหายไป
ไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นสำหรับเรา เราแค่บินเล่นเฉยๆ ตอนนี้นะครับเสียงคุณป้าสังได้กบเราไปหมดแล้วนะครับ คุณอานนท์ครับคุณว่าคุณจะใช้ได้ไหมครับ
ไม่รู้สิ
ต้องเหมือนใส่เรา ดึง
เดี๋ยวมันต้องดึงบอกมันเหมือนมันจะแตก กันต้องดึงเอาเองเออ
โอ้พี่เอ้ย หนูมือลั่น พี่มา ดึงไม่ได้ พี่จับออก
เดี๋ยว นี่น้องกันอายุเท่าไหร่
อายุ เป็นเพียงตัวเลข
เป็นเด็กอัจฉริยะเหรอ
จะไม่เห็นได้เลย
เอ
พี่ชาร์จแบตแล้วแน่เหรอ
อ มัวแล้ว
ชาร์จแล้วแน่เหรอ
ก็มันแดงขึ้นเร็วอะ
แดงขึ้นตรงไหน
ยังตรวจดูไรนา
กดมั่วๆกดมั่วๆเอา มันก็เลยบินได้
แล้วไปใส่ปุ๋ย
มีดิ ต้องเชื่อโทรศัพท์เอา ใส่ใส่อะไร
อย่างนี้เราจะมาดูเด็กเทพจริงเปล่าไม่รู้ เด็กเทพจริงเปล่า
พี่ตรงนี้มัน เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับทุกคน
เวลามันหมุนมันจะพืช ใส่นี่ปะ
พุช ทำไมต้องพุชเลยอะ ไกลๆก่อน
เรากดตัวไหนเรากดตัวไหน
ไม่เอา
ต้องดูสิ
ไม่ได้ หาเรื่องให้หน้าแตก
ไม่เห็นจะติดเลย
ก็เมื่อกี้บอกแล้วมันไม่ได้พี่ก็รีบปิดอ่ะ บอกแล้วมันไม่ได้
กดค้างไว้
ติด
เรียบร้อยเละ